ยังจัดเหมือนเดิมเวลาเดิมเข้ากองเหมือนเดิมกิจกรรมเหมือนเดิมเกือบ100%เพียงแค่ปรับ mood and tone บ้างมีการปฏิบัติตามข้อกำหนดนะฮะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่ามันเป็น international event เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ออกอากาศในเมืองไทยอย่างเดียวนะมีไว้อะไรด้วยอะไรด้วยทุกอย่างครบถ้วนไม่ต้องห่วงครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ถูกจับตามองกันไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับการประกวดเวทีนางงามนะคะเพราะว่าอีเวนต์ใหญ่ค่ะคุณผู้ชมอย่างการประกวด Miss Universe ปี 2025 ซึ่งจะจัดขึ้นนะคะในวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายนปี 2568 ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆนางงามนะคะต่างก็จับตามองกันเลยทีเดียวค่ะว่ายังคงมีการจัดงานหรือไม่นะคะและล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลผู้บริหารบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนนะคะในฐานะผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand ค่ะที่ได้รับสิทธิ์นะคะในการเป็นเจ้าภาพจัดการประกวด Miss Universe ปี 2025 ที่ประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมยืนยันแบบชัดเจนนะคะว่าการจัดประกวดเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปเช่นเดิมค่ะแต่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะให้เหมาะสมกับสถานการณ์โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงเป็นภาษาอังกฤษค่ะซึ่งมีเนื้อหานะคะแปลความได้ว่าตามประกาศที่เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและแนวทางปฏิบัติในช่วงไว้ทุกข์ที่สำนักนายกรัฐมนตรีได้ประกาศไว้บริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนในฐานะผู้จัดการประกวด Miss Universe ครั้งที่ 74 ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ 2 ถึง 21 พฤศจิกายน ณ ประเทศไทยขอเรียนให้ทราบว่าการจัดงานเนี่ยจะดำเนินต่อไปตามกำหนดการเดิมค่ะทั้งนี้นะคะเนื่องจากการเตรียมงานแล้วก็การดำเนินการต่างๆเนี่ยได้เริ่มขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะคะและผู้เข้าประกวดบางส่วนนะคะรวมถึงทีมงานจากต่างประเทศเนี่ยได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคณะผู้จัดงานเนี่ยจะมีการปรับรูปแบบนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เกี่ยวข้องให้เหมาะสมกับสถานการณ์และจะปฏิบัติตามแนวทางค่ะและคำแนะนำจากภาครัฐอย่างเคร่งครัดโดยงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะก็ยังได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะพูดถึงประเด็นดังกล่าวอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมโดยงานนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
ยังจัดเหมือนเดิมเวลาเดิมเข้ากองเหมือนเดิมกิจกรรมเหมือนเดิมเกือบ100%เพียงแค่ปรับ mood and tone บ้างมีการปฏิบัติตามข้อกำหนดนะฮะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่ามันเป็น international event เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ออกอากาศในเมืองไทยอย่างเดียวนะมีไว้อะไรด้วยอะไรด้วยทุกอย่างครบถ้วนไม่ต้องห่วงครับ นะฮะเราจำเป็นหมายถึงว่าไว้อะไรคือก่อนการแสดงจะเริ่มนะฮะก่อนการแสดงจะเริ่มนะครับ